มาอัปเดต <laughs> ป่าบักแตงให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง แตงนะคะ แตงงู <laughs> จะมีต้น นี่มีอะไรจะให้ดูด้วย ดอกกระเจียวกำลังเริ่มพี่น้องจ้า ดอกกระเจียวขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้ว เห็นอยู่นี่ประมาณสองดอก แตงงู แตงงู <laughs> หน่วยเพิ่น นั่นนะ เห็นบ่ ตัวนี้ก็จะเป็นดงมะเขือเทศ ตัวนี้ก็จะเป็นแตง ค่ะ มะเขือเทศ อื้อหือ เสียงนกฮ้อง แตงงูเพิ่นว่า นี่ หน่วยเพิ่นหลายอยู่นะ แต่บักถั่วก็กำลังออกดอกพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย นี่ก็คือแตง หน่วยเพิ่น นะคะเพื่อนๆ อัปเดตแตงงูให้ดูอีกรอบหนึ่ง แตง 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 ถั่วกำลังเป็นดอก กำลังเป็นหน่วย ถั่วกำลังออก หั่นนะ หั่นนะ ส่วนตัวนี้ นี่ กำลังงามคือกัน สลัดม่วง ตัวนั้นก็เป็นสลัดม่วง สงสัยจะไม่ขึ้นแล้ว หลายมื้อแล้ว สงสัยจะบ่ขึ้นแล้ว ตัวนี้ก็คือแปลงผัก คะน้า อวดคะน้าแล้วอวดผักซุมนั้นบ่ได้ผักซุมนั้นนั่น <laughs> เพิ่นเริ่มแล้วเริ่มจะบ่สวยแล้ว อวดผักคะน้าดีกว่าผักคะน้านี่กำลังงาม นะคะ นี่ก็คือต้นมะนาว มะนาวเล็กๆ <laughs> ส่วนตัวนี้ <laughs> ต้นเอียงพี่น้อง ตัวนี้คืออะไร นะคะเพื่อนๆ มาดูฝั่งนี้บ้าง ตอนนี้จะเป็นฝั่งข้างนอก จะมีต้นชะอม ผักขาพี่น้องผักขายอดกำลังงามเลย กำลังอวบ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 พุ่นนะ กำลังพอดีเก็บพอดีกินเลยนะสวย ชะอมนะคะนี่ ยอดพอดีงามเลยพี่น้องจ๋า นี่ มาเก็บเด้อผู้ใดอยาก <laughs> สวยมากเลยเห็นไหม นี่ นั่นยอดกำลังงามกำลังพอดีเก็บพี่น้อง อ่อนๆอวบๆนะคะ สวย นี่